ช่วงนี้ เป็นพิธี มงคลเป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์ ทุกคนน้อมจิตน้อมใจ ไหว้คำบูชาเทพทุกๆพระองค์ อิมินาสกการเรนะตังพุทธังอภิปูชยามิ อิมินาสกการเรนะตังธัมมังอภิปูชยามิอิมินาสกการเรนะตังสังฆังอภิปูชยามิอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสมันตาจักวาเลสุอัตตาคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิรสัสสะสุนันตุสักขมุขทังสักเคกาเมจรูเปคิลิสิขลตาเตจันตาริเควิมาเนทีเประเท จักขาเมตารุวนาคหะเนเคหะวัตุมหิเชเต ภูมาจยันตุเทวาสลทะลวิสเมยัคขพันธปนาคามติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนากโรอยัมปทันตามธัมมัสสวนากโรอยัมปทันตามธัมมัสสวนากโรอยัมปทันตามณบัดนี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าประดิษฐานอัญชุลีประนมน้อมขึ้นเหนือเสียนสิโรธขอเทพราเจ้าจงปีเปมปาโมทมโนสารจำนงแห่งองค์พระมหากษัตริย์ขัตติยวงศ์อนเรืองเดชอีกกับเท่าเทเวศทั่วทิศาสาธุสักเคอยู่ในช่องชกามาพจรสวรรค์กาเมอยู่ในกรรมภพอันจังหวัดวงจะรูเปเทพราเจ้าดำรงอยู่ในรูปภพสิริสิขลตเต อยู่ในห้วงมหันนบสิงขอนเขตและขุนเขาจันทริเคเทพดาเจ้าอยู่กันเนืองแน่นในอากาศ วิมาเนอยู่ในวิมานมารัตนมนเทียนทองทีเปรัตเทเทพดาเจ้าที่อยู่ในพิชัยราชรถแก้วและเรือนหลวงจะคาเมเทพดาเจ้าทั้งปวงที่อยู่ในบ้านน้อยและเรือนใหญ่ตรุวนคหเน เทพดาเจ้าที่สิงสถิตอยู่บนต้นไม้พฤกษาสารเคหวัตถุมหิเขตเต เทพดาเจ้าที่อาศัยอยู่ตามบ้านเรือนและโรงนาภูมาเทพดาเจ้าที่อาศัยอยู่ในพื้นพิภาค จะยันตุเทวาเทพดาเจ้าทั้งหลายวันนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญท่านให้เสด็จลงมาสโมสรประชุมช่วยสลทลวิสเม เทพดาเจ้าที่อยู่ในห้วงเหวผาฝั่งน้ำและบนบกมีเด็กเสมอกันยักขะคันทัพนาคาทั้งยักษา คนทันและนาคราชผู้เป็นใหญ่ติดทันตาสันติเกยังเทพดาเจ้าที่มีความสุขทุกตำบลมุนิวรวัจนังอีกทั้งฤาษีมุนีนาถทุกแห่งหนท่านที่ศักดิ์สิทธิ์ฤทธิล้นด้วยตบะเดชาดูสาทโวดูก่อนเทพดาเจ้าทั้งปวงเม จงเกษมสารตามลำดับเตจงเงี่ยโสตะสดับอัฏฐะอำเลิศขอเชิญเถิดทุกพระองค์ วันนี้ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญให้ลงมาช่วยอำนวยอวยพรชัยให้กับ สมาคมหมอลำ กรของมหาวิทยาลัยขอนแก่นพร้อมด้วยบริวารให้ร่มเย็นเป็นสุขงอกงามไพบูลย์เจริญวัฒนาด้วยศรัทธาบารมีอันตรายอย่าได้มาย่ำยีโรคภัยไม่มีมาบีทาจงสุขสมบูรณ์พูนผลเป็นมงคลสวัสดีสมกับความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการเถินพุทธังทาปะสะธัมมังทาปะสะสังฆังทาปะสะวัฏทิตวาอาจาริยปะทังอันตรายะวินัสสันติสิทธิบูชาสิทธิธรรมาสิทธิสังฆาสิทธิเตชาชัยสิทธิพระพุทธคุณังพระธรรมคุณังพระสังฆคุณังมาตาปิตาครูอาจาริยะเทวสัพพ คุณโสถีภวันตุเม
โอมนับบัดนี้ข้าพระเจ้า กุลุสีศิวลามหายุคีสวน บุตรแห่งพระเป็นเจ้าพระศิวสังกร พระมารดาประวตีศรีมหาอุมากาลี จะขออาราธนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พระเสือเมืองพระทรงเมือง สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าพ่อบ่อดินแดงณสถานที่แห่งนี้ ขึ้นก็ทำการพิธี อัญเชิญองค์พระอิศวร ลงมาประดิษฐานณถ้วยรางวัล เพื่อเป็นศักดิ์เป็นสี เป็นบารมีแก่ผู้ที่ได้รับ ขอความมงคลสวัสดี จงบังเกิดแก่ทุกท่าน ลาภยศสักการะชื่อเสียงทรัพย์สินเงินทองพัสดุเนืองนองจงหลั่งไหล ด้วยอำนาจแห่งองค์พระอิศวรเจ้าเถิน วักตุนดมหากาย สุนิยโกติสมาประภา วิคนัม คุรุเมเดวา สุดายากาเรสุทันวตา โอมกังกังกนปตเยนะโมนะมะ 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 โอม ปาเจ ราจาริยา หนติ คุณุตตารา นุสาสกา โอมนะมังชิวายะ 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 โอ ม โอ ม โอ ม สาธุสาธุวัลทิตวามหาเทวานัง สิบนิ้ว ข้าขอยองก่อนขึ้นเหนือเกตไหวทั้งคุณไทยเทเวศ เขตพยุดัน เจ้าทั้งหลาย กราบไหว้วอนโอมหุงพารุทธระมหาศิวสังกรโพเลนาถพระอิศวรเทวราชผู้กำเนิดจากพระเวทพระธรรม แห่งจักรวาล เป็นจอมเทพแห่งเทวาและอสูรทั้งปวง สถิตในยอดคีรีไกรลาศมหาพิมานแมนแดนสวง ทรงนนทิทวงลีลา จากตาดไขวานจร ชวีกายบวรสีขาวนวลเกศสามวลมวยเป็นทรงจุธา มีแม่พระคงคาสถิตยังเหนือเกศขาวพระจันทร์เสียวแซมกาวเกศโม ลี พระสอ นั้น เรามีนางคานมีเนรเนตยันนาอยู่กลางพนาราชมีไฟบรรลัยกันนั้นช่างผ่านเผาผ่านสรรพสิ่งหมู่มารให้พินาศป่าภัย ลี ทรงสัพพติศูนย์เป็นอาวุธพิเศษสุดมหิทัง อาภรณ์แผ้วพันนารายนารายราชสีจอมไกลลาดราชัน มหันโยคีมุนีนาถเป็นจอมปาติเทพมูลรตี ข้าขออัญเชิ ญ พระญาณพระบารมีแห่งองค์พระมหันเทวันโพเรนาถศิวาสังกร เชิญเสด็จ ประทับเป็นดังดวงใจ ป่าแผ่วผองภัยมารมาลาวี ให้พินาศปราบทั้งภัยลีเป็นสง่าราศี ให้บังคมมีเดชะตบะอำนาจแห่งจอมเทวราชผู้ประทานพระพรข้าแต่พระเป็นเจ้า ข้าขอน้อมอัญเชิญเสด็จมา ด้วยสุคนธมาลีราชอัคคีบังคนคันวันธนามาลสี ด้วยบังคมทวาวาสโอมนามชิวาย โอมนามชิวาย โอมนามชิวาย ตีมูรติโรกาจอมมหาสังกรดังอมรเมืองแมนผู้แสนอานุภาพฤทธีโอมนมัสสิวาย นารายณ์องค์ผู้ทรงสรรแปลงสร้างโลกโปรดทรงประทานเป็นทานวอนวานถึงอกดลแก่ข้า เพิ่มพลาปรารถนาสมดังใจหมายหายทุกสุขนิรันดร์ข้าวายองค์ผู้ทำลายโลกันและอาธรรม โปรดทรงประทานบันดาลดลชนะมารอสุรา จอมลางพานนิลกันการการลีรามปรารถนาฝูงข้าชนะมารการและชัยชาญ โอมนมัสสิวาย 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 น้อมไหว้เอ่ยพ่อคุณเหนือเวียนก้าวหมอบกราบแจ้งใจก้าวกระชับใจให้สัมมา เปรียบบารมีทั่วลานภากาศองค์ทรงอาจลายเหลี่ยมหมื่นล้นเดโชชัย โอมนมัสสิวายะโอมนมัสสิวายะน้อมด้วยใจมาบูชาเป็นเจ้าศิวสังกรนะสาดุดีวันทาเป็นวาจาอธิษฐานขอไหว้วอนองค์พระอิศวรการสมควรน้อมบูชา มวลดอกไม้มาราเตรียมพร้อมมาลัยสักการะองค์ มหาผู้เป็นดังจิตน้อมพรังพร จันสสิธรประการพรแด่หมู่ชน จากฟากฟ้านภาบนสู่แดนคนในโลกา พรปรารถนาจงนำพาความลุ่งเรืองสู่แดนเมืองให้เฟื่องฟู และศรัทธาจงนำพาความสุขความเจริญโอมนมัสศิวายะ โอมนมัสศิวายะ โอมนมัสศิวายะ ขอยอน้อมมือน้อมน้อมมือน้อมจอมเทพธรรมบาลโพธิสัตว์สองญาณดุจธรรมนอใสแจ้งเป็นดังแสงสุรีเป็นทางส่องนำธรรมบาลผู้คำทำลายมารแด่ท่านเอ๋ย โอ้นอ วาวมือนี้ฝูงผู้ข้า สิทธมาวันทนัง เครื่องสมหมายตั้งโฮมพลังยังบูชา พระศิวะมหาเทพเทพเจ้า แห่งผู้ทรงฌานเดท่านเอ๋ยโอมนมัสศิวายะ โอมนมัสศิวายะ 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 เทพธรรมบาลมาล้างผ่านอาธรรม มเหสีน้อมนำคู่บารมีคำจุนพระแม่อุมาเทวี พระคันธกุมารพิคเนศวรนอเนื้อบารมีรวมสักขีพยาน ทรงเนามิ่งเมืองไกลลาด คีรีลุงโสภา โอมนมัสศิวายา เทพแห่งดนตรีขับร้องระบำพองนาฏราชอ่อนซอน แสนสุดสอนศาสตร์ศิลปะเป็นพระโพธิสัตว์ขจัดมาโนมนมัสชิวายะ กายวาจาจิตตังวันทนังวันทา ตุมโฮมสัทธาสักการะ ศิวะสังกร เลย ลำดับต่อจากนี้เชิญเจ้าภาพนะครับถวายเครื่องสักการะครับ
ครับในโอกาสนี้ครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ คุณแม่ภควตีนะครับรวมไปถึงคุณแม่ดรราตรีศิวิไลวงศ์สิทธิพรนะครับได้ร่วมถวายเครื่องสักการะด้านบนเวทีครับขออนุญาตครับเนื่องจากว่าขณะนี้ท่านประธานของเราได้ติดภารกิจนะครับท่านได้ ดำเนินไปเดินทางไปภารกิจต่อครับต้องขอกราบขอบพระคุณท่านประธานในพิธีด้วยครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณแม่ด้านบนเวทีเลยนะครับพร้อมกับคุณพ่อปฉลาดส่งเสริมนะครับจะได้ร่วมกัน ถวายเครื่องสักการะแก่เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ
ยืนตรงนี้แหละไม่ต้องถอด ไม่ต้องถอดไม่ต้อง อธิษฐานเลยครับ ทุกท่านนะครับที่อยู่ในมณฑลพิธีน้อมสักการะอธิษฐาน สักการะเครื่องบูชาทั้งหลายแด่องค์มหาเทพ เพื่อเป็นศักดิ์เป็นเกียรติเป็นศรีเป็นบารมีแก่ปวงข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบูชาสักการะวันทนัง ขอบารมีเป็นที่พึ่ง โอมนมัสชิวาย ครับพิธีบวงสรวงก็ได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับตอนนี้คณะพราหมณ์จะทำการเจิมนะครับเจิมถ้วยนะครับ รางวัล แล้วก็ลำดับต่อไปเชิญพิธีกรได้เลยครับ
ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณท่านคณะพราหมณ์ผู้ประกอบพิธีนะครับกราบขอบพระคุณท่านพ่อดรฉลาดส่งเสริมนะครับที่ได้ให้เกียรติในการนำกล่าวบูชาพระรัตนตรัยและบวงสรวงเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์กราบขอบพระคุณคุณแม่ราตรีศิวิไลวงศ์สิทธิพรนะครับคุณแม่ภควตีศิศิวรานะครับได้เกียรติในการถวายเครื่องบวงสรวง